คุณอยู่ฝั่งนี้นะ ไม่เป็นไรแต่นั่งนี่ก็ได้ เพลงแรกที่ผมจะมาต่อคือ Oh My Darling
เพลงอะไร
เพลงตัวเองร้องว่า Oh My Darling ไม่เอาอย่างงอนนะ
อ่า
นอนหนูครับ
นอนหนู เอ่อ ไหนไม่ได้หอหีบ
นอหนู
ฮะ แน่ใจใช่ไหมว่าพร้อมจะฟังจะฟังคำตอบนั้น นี่นอนหนู
นอหนูเหมือนกัน
เอา อ่า น้อง คนนี
อันนี้คิดเอง
้ ไม่ใช่ เดี๋ยวนะอ่านอนหนูเหรอ น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรว่ามา
เฮ้ย เออก็จริงว่ะ
เธอวันนี้รู้ไหมฉันมีปัญหา อย่าเล่นกับผู้ไหน
หัวใจ
หัวใจ
โอ้ใจใจใจ
จอจาน
จอจาน
ใจหนึ่งใจ จะต้องการอะไรให้มันมากมายให้มันวุ่นวาย
อ่า
วอแหวน
วอแหวนฮะ
วันและคืนที่สร้างกันมา ไม่มีค่า เธอใช่ไหม และจะปล่อยเธอทิ้งมันง่ายได้แต่เด็ก
โหหยุดที่ประโยคยากจอเด็กครับ คิดออกไหมฮะ
เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกันเฮ้ยเฮ้ยเด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
เด็กดี เกิดการ เด็ก กอไก่ฮะ
ไก่จ๋าได้ยิน
ไม่
ไหมว่าเสียงใคร
แถบๆฮะ
ครอใคร
คอใคร
ควาย
คอควาย อะอะไรนะ อะไรครับ
ช่วยช่วยช่วยหัวหน้าทีมอยากฟังเพลงอะไรให้
อะไรครับ
ใคร
ใครเนาะ รักเธอรักเธอ
เรา
รักเราเท่าชีวี
คุณพ่อคุณแม่
วัน
เออ
ใครเนาะ อะไรเพลงอะไรอ่ะ
ชักชวนดูหนังสี่จอ
คุณพ่อคุณแม่
จริงเหรอเนี่ย
ดูแล้วแล้วก็อย่ามัวรั้งรอ
รู้แล้ว เพลงอะไรอ่ะ
ทดแทนบุญใครหนอ
อ๋อ feel แบบว่าวันพ่อวันแม่อย่างเงี้ยเหรอครับ อ๋อ
ใครหนอรักเราเท่าแมงวันเท่าแมงวัน
อ๋อ เอาใช่ จริงเหรอไม่เหมือน
เท่าชีวัน
เท่าชีวันอ่ะชีวันวันวอแหวน
อ่า ว้าวุ่นเลยแล้วจะทำยังไงนี่คือรู้ช่วยทีทอทงทอทหาร
ถอทหาร
ทอทหาร
อะไรครับ
ที่เดินทางกลับมาแค่อยากเห็นหน้าเธอแค่อยากรู้เธอสบายดีใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวหอหีบ
มอม้าดิ
หอหีบ
อ๋อ
ไหม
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 หอหีบ
ไหมอะไรครับคุณพ่อ
ไหม
อะไรนะ
ไหมเขาบอกว่าไหมไหวแล้วตอนนี้ไหมไหวแล้ว
อืมอ๋อรู้ละ มามามาหมูเด้งเด้ง
ได้ได้
โดดิวตะดิดงดิดงดิดงโดดิวตะดิดงดิดงดิดงมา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 หมูเด้งเด้งเด้งโดดิวตะดิโดดิดิวตะดึงดึงดึงดิวตะดึงตะดึงดึงดึงดงดิดงดิดงดงดงหมูดงอ่ะดอเด็ก
ดอเด็กเหรอ
หมูดงคืออะไรวะหมูดงดอเด็กดอเด็ก
ช่วยคิดได้นะครับ ดอเด็กครับดอเด็กอะไรที่คิดได้ดูไม่ดู
ดอเด็ก ดูไหม
ลองไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดูไม่ดูดูไม่ดู
โอ้โห
ดูไม่ดูไม่เสียตังค์เพลงอะไรอ่ะ
พอแล้ว
รู้จักไหม
ไม่รู้จักอันนี้ไม่รู้จัก
รู้จักเพลงนี้กันไหมฮะ
พอแล้วข้ามค่าย
หรือว่าเกิดมา
ข้าม
ฮะ
ก็ไลแค่เลยตรงนี้
คนละค่าย
คนละค่าย
อ๋อ
เออเอาแค่เนี้ยแหละ
เพลงไอเอส
อ๋อเราต้องเราต้องในหมวดหมู่แกรมมี่ด้วยเหรอเนี่ย
แค่นี้ขำๆสนุกสนุก
ไม่ใช่ ไม่ใช่หมายถึงว่าเกินคำไงเกินคำ
<laughs> ไม่รู้
ดอเด็ก
อ๋อเดินมาส่งเธอ ที่นี้ให้เธอไปดีกับทางของเธอ ทอทง
ทอทง เธอทำให้ฉัน รู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก
ข้างในมันวัน
แรกรอรออะไรรอเรือ
รอเรือ
รักแรกมันลืมยากฉันคงลืมยากแม้จะนานเท่าไรไม่มีวันที่จะจางหาย
หอหีบเหรอ
อืม
โอ้
หากเป็นฉัน
อะไรนะ อะไรเนี่ย
หากเป็นฉัน
ช่วยคิดช่วยคิดหน่อย
หากเป็นฉัน
อ่า
หากเป็นฉันก็ได้
ให้ให้ให้เธออะไรนะ
ให้เธอได้กับเขาแล้วจงฉัน
ให้เธอได้กับเขา
หากเป็นฉันก็ได้นะ
เราจงโชคดีอย่ามีอะไรให้เสียใจ เจ้าจานอ่ะ คือเกมนี้มันจะจบตรงไหนพี่
จบไม่มีที่จุดจบอะสนุกสนุกไงขำๆเดี๋ยวก็ถึงโรงแรม
อ๋อโอเค
อะไรนะเพอะไรจบที่อะไรนะ
จอจาน
จอจาน เจ็บ ตรงที่เธอแกล้งทำเป็นรักแกล้งทำให้มีเยื่อใย สุดท้ายก็ทิ้งฉันไปมีคนใหม่
มอม้าเหรอ อ๋อหอหีบอีกแล้ว
มอม้า
อืม
หอหีบเหรอ
อืม มาเกมนี้ฉันก็รู้
เก่าเชียว
ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร นะนะ จบเกมเอ่อตัดใจนะ
อ่ะโอเค อ่ะประมาณนี้ไหมเหนื่อยยัง
ใช่เหนื่อยแล้วครับ
อ่ะโอเค
นะอ่ะสรุป